สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ ผมคลิปแรกเป็นสูตรเด็ด สูตรใหม่แจ่วบองปลาร้าของเชฟไซครับไงถึงทหาร นี่ครับผม เปิดที่เมนูกับข้าวแลงกันได้ครับบัดที่นี่ จะเป็น ผัดผักบุ้งครับผมแล้วก็ ผมจะเอา แจ่วบอง
ก้อยเดือด
แจ่วบองบ่าวไส้ที่เฮ็ดไว้ที่เป็น เพราะว่าส่วนผสมมันหลายแล้วครับอยู่ในนี่ ผมก็เลยสิมาผัดใส่ผักบุ้งเลยนี่ครับ แจ่วบอง บ่าวไส้ผัดผักบุ้งครับผม
เออเดี๋ยว
นะครับกับเมนู
ก้อยเดือด
ก้อยกิเดิร์ดครับผม บ่าวไส้ติดทหารอยู่ กองพันเท่าไหร่ก็
มวันสามทหารม้า
ม.พันสามทหารมา
สะพานแดงกิจไกล เขตดุสิต
เขตดุสิต
อันนั้นเป็นเทศนั่น ม่วงน้อยนั่นแน่นนั่น
อันถามมัน FC เด้อครับเด้อที่เขามาคอมเมนต์ว่า บ่าวไส้ติดทหารมาพันสามยังอ่ะร้อยยังไงล่ะผมกับอ่าน
ทหารมารอ
แต่ว่าที่เขาเป็นทหารน้ำกันบ่ครับกับบ่าวไส้นะ <laughs> เห็นคอมเมนต์เขามาครับผม นี่เพิ่นก้อยปลากิเดือดครับผม บ่าวนนท์ว่า อยากซิมฝีมือบ่าวไส้ครับผม
เอาชีวิต ห่างๆว่าถิ่มน้ำใส่โอ้ยโคยดิ
พูดเขาเฮานี่ไหม
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ของไส้มันว่า
อ๋อ
มันจะออกฮ้อนปากแล้วท่าน
โอ้ทุกถอยงานนี่คือมันเหม็นแห้งไง
สะดุ้งเหือกได้บ่
ครับก้อยปลากิเดิดครับผม ฟักมุนๆคือเก่าแหละครับขันมดแดง
มีปลาไฟอยู่โอ้ยนี่
สุดยอดครับเสพไส้แม่บ้านแม่เรือนครอบครัวอ้นของทีมงานบาวไทบ้านนะครับเนี่ย บ่าวนนท์ที่ซิมนะครับซิมเกียวบอง
อันนี้บ่
อันนี้ยังบ่ขัวซิมสอง
อันนี้
ยี่ห้อรส
อันนี้ดิบ ท่านได้ผ่าน
สูตรดิบ
ว่าที่ที่ใจสูสุก
เออเริ่ม
ครับ
เบิ่ง อันยังก่อน เราเหี่ยวสิฟดออกแล้วครับ
เริ่มกับความไม่เห็น ลังฟงมึงบาดนี้มึงหันหลังหัน
จิตใจสู
นี่สูตรสูตรพัดครับผม
สูตรพัด อันนี้เสียบกว่ากันบัดนี้
สำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
สองสอง
ทั้งสองอีหลีห้อย
เรียกนี่นี่นี่
มันบาด ยังก่อเจ้าคุยไว้ไหมยังก่อนี่ดูดมือวะ <laughs> คุยไว้แต่ก่อนเห็ด
ได้ดูสิเดี๋ยวมือจิ้มซิม
เออ
มือจุ่มนะ
อันนี้สูตรพัดครับผมนี่สูตรบ่พัดสูตรดิบแซ่บทั้งสอง
นี่ฮะป้ากูก็เฮ็ดหยัง
พัดมันสิหอมหอมหอมตะไคร้ข่าแหละครับกระเทียมกับใบมะกรูดมันสิหอมกว่าเก่าครับผม
แต่ก็กินเฮ็ดเนี่ย
นี่อยู่ข้างใน นี่ครับ แม่บ้านแม่เลื่อนครอบโอ้ยทีมงานบ่าวไทบ้านนี่นะครับเซฟไส้นี่ คุณน่ะสุดยอดแจ่วบองกับผ่านแล้วครับเดี๋ยวก้อยปลากิเดิดไปที่ดิแต่ว่าผัดกับ ผัดผักบุ้งผมสิโชว์ฝีมือเองครับ ครับผมสิผัดผักบุ้งก็เอาแจ่วบองปลาร้าสับ บ่าวไส้มาเฮ็ดเป็น เครื่องเทศเหรอครับ หอมๆนี่ผมใส่น้ำมันหมูใส่หยังเลยครับ โอ้กระทะ ร้อนไวจังเลย โอ้หอม หอมหอมดีครับ เอาผัดนี่ได้ที่แล้วเขาก็ นุ่มเลยครับเนี่ย โอ้เยอะอยู่ด้วย อะไรโอ้หอมหอมครับผม หอมเจียวบวงเจียวอันนี้ บ่าวไส้ดีครับ
มาเที่ยวเลย ไปบ้านของเรา
นะครับ ระวังเด้อเจ็บกับปากเด้อ
ผมรู้งานมันทำยังไม่ได้ป่ะตารู้ดี
อันนี้เขาก็อ่อนเหรอ
กันเบิ่ง
บ่ตะลิว ผัดผักบุ้งแจ่วบองปลาร้าสับครับผมมื้อนี้
แซ่ มันนี่
ซอสหอยครับมีบ่ล่ะ โอ้เบิดละจุน แต่บ่เป็นหยังครับเฮาเน้นเครื่องเทศ บ่าวใส่อยู่แล้ว ทีมงาน บ่าวไส้กับบ่าวขามหวานสร้างสู้เหรอครับ มันไปหามดแดงก้อยปลาขี้เดือดอยู่ครับ เท่านั้นแหละครับ น้ำ โรยน้ำตาลก่อน พอกระเทินครับผม ใส่เบิดเลย น้ำตาล โอ้ เป็นแซ่บเลยครับ ครับ บ่าวไส้เพิ่นไปหามดแดงได้แล้ว คั้นมดแดง น้ำส้มเพิ่น ก้อยปลากิเดิดก็เบิดเท่านั้นแหละครับ ปลากิเดิดล้วนๆ นะครับ มื้อนี้เชฟไส้เพิ่นนำเสนอ ใบหยังนี่ครับเนี่ย
บักนาว
บ่ นึกว่าใบแนวอื่น
นี่แม่เลย
เก็บของมันนั่น
โอ้ย ดีตัวสดๆ
นี่ครับ เป็นก้อย ใส่ก้อยปลากิเดิดพร้อมครับ ใบมะนาว
มันจังหอม
คั้นแน่นๆ เขาก็ว่าอันนี้ออกครับผม
โอ้ย เสร็จแล้วกัน
ขยี้ออกเลย มดแดง เป็นแต่เปรี้ยวใช่ปะ <laughs> แดงจึ่งขึ่งเลยครับผม ยังครับ เชฟไส้เพิ่นสุดยอดอยู่แล้ว
มดแดงเพียงกิน
นี่ครับ ผมสิถามบ่าวไส้เด้อครับเด้อ เพราะว่าพอดีมีคอมเมนต์มาอยู่ โบ้ครับ คนขอนแก่น เด็ก ม.1,300 ครับ กรุงเทพ 49 ผลัด 1 บ่าวไส้ ฮ่าๆ แม่นบ่ครับ เจ้าอยู่สังกัดอันนี้บ่ครับ
ม.3
เออ ถูกต้องไหมครับ
เขามันเป็นรุ่นน้องเขารุ่นพี่
โอ้ จักแล้วเนาะ เพิ่นเขียนว่าสำดินบ้านี่ก็เลย นี่ครับ
อันนี้มา
โอ้ บ่าวไส้เป็นผลัดหยังเกาะ
48
เออ ผลัด 2
โอ้ ผลัดของจะใส่ตัวนี้
นี่ครับผม จำได้แล้วครับ ว่าซั่น โบบ้าบ่ <laughs> เว้าเล่นเด้อครับเด้อ แจ่วบองเพิ่นนี่สามารถครับ สั่งได้ครับ สั่งได้ ลองเบิ่งขั้นตอนการทำเด้อครับเด้อ EP แรกนะครับ สูตร เพิ่นมาบอกสูตร
แจ่วบอง ปลาออกแล้วสูตรเพิ่น
เยี่ยมครับ เยี่ยม แม่บ้านแม่เรือน <laughs> ทีมงานบ่าวไทบ้าน ครัวบ่าวไทบ้านนี่ครับ ซิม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 ให้แน่น่ะ
เนี่ยตาอุ่นแล้ว
อย่าง
ไม่เหลือ
โอ้ย
เที่ยงๆมาสิแม่
พัดลงไปนี่
โอ้
เบานนเราไปปิ้งปลาครับผม
ปิ้งไว้
ให้เด็กๆได้ครับ
ขาดตะไคร้ เขากระเทียม
เดี๋ยว ขันบ่ไอ้ที่เป็นปอบ โอ้ของแท้
ของแท้เลยครับ
เครื่องหลายครับเครื่องมันหลาย
หอมแต่ใบบัก
ทำไม
กูดใบบักนาวพอแห้งนะครับ สุดยอดเลยครับ เยี่ยมแล้วเหรอ โอเคหรือยัง
มีกระเทียม
จางๆยังไงบ้าง
ให้เพียจางไว้นะ
ไอ้มันอย่างนี้
นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับเด้อ
จ้าอยู่โรงเรียนโมเราสุดยอดแท้เฮ็ดเป็นเบิด
ก้อยปลา ฟังเสพใส่เด้อครับเด้อ
จำได้บ้างเรา เห็นเราเฮ็ดเนาะว่า
เขา
เขาทาด้วยเลยว่ะ
อุ่นมากเหมือนกัน
เขาบ่ได้อุ่นอุ่นได้อุ่น
โอ้นี่ครับผัดผักบุ้งก้อยปลากิเดิด แจ่วบอง เสพไส้ครับผม
ปรุงไม่แล้วได้การแล้ววันนี้ จวดขนาด
โอ้โหฮัลโหลเปิดบ่อยู่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ได้ป่ะ
ฮ้อนบ่
บ่เดี๋ยว
ฮัลโหลนี่
มีปิ้งปลาอยู่นะครับเด้อแต่ว่ากินก่อน
เป็นวันครับเนาะ
เออมันเอาเลยเขา
เลยครับ มาครับมา
เปิดไหม
สุดยอด
เขาบ่เย็น ก็ไข่อยู่ทั่วหน้าเลยเขาวีอยู่
เมนูสองอย่างนี่คนละขัวกันเลยครับเนี่ย
เขากันไข่คักเลย
เดี๋ยวก้อยปลา
ก้อยปลาผัดผักบุ้งไฟย่าง
ครับ เองในเนาะครับเนาะมันอีสานบ้านเฮาครับกินของดิบ น่าอยู่ในกิน
มันสุกแล้ว
มันมีจังสี่ตลอดนะครับ
ถูกแล้ว
แต่เราใส่เราเฮ็ดดีนะครับเพิ่นคั่น น้ำออกได้ดี
ยังเฮ็ดมันกินมื้อเลย ให้กูเล่น เว้ยให้ซิมบ่นี่
อะไร
นี่เกี่ยวบ่
ให้กินเลย
ไม่ได้กินละ
โอ้บ่
ไว้อย่างนี้หรอก
บ่แล้วคือเอาไว้หน่อยยังไงแม่ตอดแม่
เดี๋ยวไปเล็กน้อย
อืม
นี่ห้อง
เอายังไง
นี่มันพัดนะ
ไว้พัด
อืม
มันผัดดอกบัว
นี่เขาเอิ่นตำทั่วผม
เหนียวเหนียวเขาไปแค่ที่ไม่ดีเหรอสัมผัส
นี่ไม่จำว่า
หอมอยู่
อัน
กระบอง
บะแวกก็มี ซึ่งมันโซ่ยาล่างกินด้วยปลาแหล่เห็นไหม
ยกเข่าคนละติ๊บเลยครับ
อ้าว
สี่คนสี่ติ๊บ
ที่อยู่เปิดที่นี่
เฮ้ยเปลืองห้อง
กูบาดไรแฮะ
มันเป็นเมนูจุดจัดดิ
มัน น้ำแล้ว แดงไปเลย
หืม
แห้งคัก
โอ้ยหมดแดงเลย ของแท้
ก่อนเลยเอาเลย
มันขาดอยู่สองอย่างก้อยไปก้อยเดือดขาดแต่ไข่กับกระเทียม ขาดแต่ไข่กับกระเทียม <laughs> เบิด
เรื่องนี้เนาะ
นี่บอกไปซอย
สิเบิดด้วยไง
ไม่กินกับ
ตอนครับตอนซอยได้ไหม แต่ไข่มันก็เบิดเอาใส่หุ่นเบิดละ
กินเต้นหนึ่งกับข้าวอิ่มแล้วครับผม ง่ายๆ
ท้องเริ่มตึงแล้วเนอะ ว่าจิ้มมาจีตื่นแล้วพูดเลยหาหัวค่ำจี ค่ำหมักเมาแบบนี้
เขาเมาก็ซิมเนาะ
ท้องตึงตัวแบบนี้
ก้อยปลาที่เดือดคักครับผม น้องสมมติพ่อกับข้อตามครับผม
คือ วันไทยใน ได้ถุงมันบ่อยชัว
ฮะ
ถุง
มา ถุงยัง
ถุงม่วงไหม
ถุงพ่อบ่
ได้กินก้อนหมูเลย
มา
ยัง
ห่วย
บ่เสียว่ากินก้อนหมูกินรู้ที่บ่าวแม่
พ่อ ขอซิมก่อน
ได้กินก้อนหมูได้ดิสิได้เฮาแม่ บุ้ย
ในบ้านเฮานี่
ถ้ากัน
หม้องอื่นบ่มันบ่ทันสุกดอกนี่
ใส่มาเป็นเร็วเบิ่งกันนะเฮาครับ
อยู่ไส
ยำหมากแรกเร็วอีกเลยเนาะมันสมมันสุกไหม
ต้นอยู่ไสวะมองเขา
ไม่โค้ง
ล่าง
ข้างมันบ่ อยู่โพ้นอยู่บ่
ดูตัว
ตลาดหมูบ่รุด โลกบาท
เนี่ยได้อยู่ด้วยนี่
มันเฮ็ดโลหยังเฮ็ดถุงเช้า
50 บาทเนี่ย
เฮ็ดไปเฮ็ดหลาย
60 บาทอยู่นี่
นี่ผ่านไว้ไปสักบาท
หม้องอื่นนี่กูเบิ่งมีแต่หมากน้อยบ่ทันสุกดอกมีตัวนี้แหละสุกก่อนหมู่
มีแก้ว พริกผงนิดหน่อย ขายถุงละเศร้าเนาะ
ทั้งตัวให้เป็นตัว
หน่วยละ2 บาท
สุกกว่ามันนะ เดี๋ยวจะหาไปขายกับบ่าวไส้อยู่
ยังไงบ่กินเด้อเนื้อว่า
อยู่ครับผม เนื้อแซ่บ
อืม
โอ้ยเนาะคือเขาบอกอยู่เนาะ เล็กน้อยว่า เห็นมึงเด่นนะจนนั่นนะ กูเฒ่าเว้ามาจริงๆนะ
ครับเราแซ่บแซ่บอีหลีครับผม
งานดีเลย จำไว้ละ งานบ่
สุดยอดครับผมถึงเมนูที่คนละขัวกัน แซ่บน้ำกันคือเก่าครับผม ผัดผักบุ้งโอ้ก้อยปลาเจเดือดเสพใส่หนึ่งแน่นอนอีหลีครับผมเบิดก้อยยำใดกับเบิดยำนั้นครับ
นี่เนาะ
กินไปกินมา
แจ่วบองเนี่ยว่าได้กิน ต่อไปเรื่อยๆครับผมบ่พลาด
กินไปกินมาเริ่มสิสู้ตาแล้ว เผ็ดเริ่มแบบ
ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันเด้อครับเด้อ
เผ็ดมันกับเผ็ดอีกอย่างหวาน
ข้าวแลงทีมงานบ่าวไทบ้านกันจังซี่นะครับถึงอาจจะบ่ครบทีมก็แซ่บน้ำกันคือเก่าล่ะครับ บ่ได้ไปกินอยู่น้ำครอบครัวได้ครับผมก็เลยมากินกับทีมงานพี่แหละครับ เพราะว่า เฮ็ดจั่งใด๋ฮึ ผมก็กินนำเพิ่นซุมื้อนะครับ ความหมายก็อยากให้ถ่ายทอดวิธีการกินข้าวแลง วิธีการเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินนำกันล่ะครับ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านล่ะครับ ทีมงานบ่าวไทบ้าน
จำคำไหนผิดคำหนึ่งไป
ต้องขอบคุณเพิ่นเลยครับ เชฟไส้เพิ่น
บักเผ็ดมันก็เผ็ดครับ
มีแจ่ว
มันหัว
เฮ็ดแนวอยู่ได้กินเป็นแม่ครัวแม่เรือนล่ะครับ แม่บ้านแม่เรือนของทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม
อยู่แม่บ้าน
อยู่ดีมีแฮงครับผม ร่ำรวยร่ำรวย สู้ๆ ครับผม กับโรคโควิด สวัสดีครับ
ไม่กินนู่นมาได้ใส่เลย